พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู โครงการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมชั้น ห้า สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว รองนายกรัฐมนตรี ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์วิษณุเครืองาม ได้มาเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีดอกเตอร์ยุพินบัวคอม ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ และดอกเตอร์ศักดิ์สินโรสรานรม ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ร่วมลงนาม การดำเนินงานตามข้อตกลงความร่วมมือนี้จะอยู่ในรูปแบบของการประสานงานความร่วมมือขององค์กรทั้งสองแห่งดังกล่าว
ค่ะ ท่านรองนายกคะอยากให้ท่านเน้นย้ำค่ะ ให้น้องเขาก่อนน้องเขารอแป๊บนึง โอเคไหมจ้าหนูจะ ท่านรองนายกคะเรียนถามในเรื่องของ Active Learning อยากให้ท่านเน้นย้ำนิดนึงที่ท่านบอกว่าอยากให้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู อย่างนี้อย่างต่อเนื่อง ก็คือมันคุณภาพของ Active Learning ต่างจาก Passive Learning ยังไงคะอยากให้ท่านเน้นย้ำตรงนี้นิดนึงอะค่ะ
คือเนื่องจากเป็นที่พิสูจน์แล้วนะครับว่าการเรียนการสอนแบบ Active Learning นั้นเนี่ย ได้ประโยชน์กว่าการเรียนการสอนแบบเก่าที่เคยใช้กันมานานแสนนาน ที่เรียกว่า Passive Learning มาก ประโยชน์ที่ว่านั้นก็คือประการที่หนึ่ง ผู้เรียนจะมีบทบาทในการ มีส่วนร่วมด้วยเป็นอันมาก มีการปฏิบัติจริง มีการทำจริง จึงทำให้จดจำได้นาน แล้วก็ทำให้เข้าใจเรื่องได้เร็ว แม้เรียนไปเพียงเรื่องเดียวก็จะสามารถรู้จักเอาไป apply หรือประยุกต์กับเรื่องอื่นๆได้ ประการที่สองก็คือว่า ทำให้ครูและนักเรียน เรียนด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะเป็นกันเองได้ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดีขึ้น มันก็ได้บทสรุปออกมานั่นเองว่า ทำให้เข้าถึงบทเรียนได้ ง่ายเร็ว แล้วก็สนุก สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆต่อไปอีก สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาชีวิตในอนาคตได้ เพราะว่าเขาได้ทดลองปฏิบัติเสียแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่า ถ้าหากว่าเจอแบบใหม่ก็ยักย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเอง ไม่เหมือนกับการเรียนแบบ passive learning คือเรียนเท่าไหร่สอนเท่าไหร่มันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละ <coughs> จึงไม่สามารถที่จะคิดต่อเองได้นะครับ อันนี้จึงเป็นนโยบายของรัฐบาล แล้วก็อยู่ในแผนการปฏิรูปประเทศ ที่ต้องการเห็นการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกระดับความรู้ ไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประถมมัธยมจนกระทั่งถึงอุดมศึกษา แต่เนื่องจากความที่เราไม่เคยทำมาก่อน จะเริ่มพร้อมกันหมดทุกระดับชั้นนะคงไม่ได้ ก็คงจะต้องเริ่มในระดับอนุบาลประถมมัธยมเนี่ยไปก่อนตามลำดับสักวันหนึ่งมันก็จะไปถึงอุดมศึกษาเองในที่สุด เพราะว่าเมื่อถึงเวลาตอนนั้นคนที่จะเข้ามหาลัยก็คือคนที่เคยผ่านการเรียนการสอนโดยวิธี Active Learning มาแล้ว เขาก็จะเข้าใจมากขึ้น ความยากลำบากของ Active Learning ก็คือว่า หนึ่ง ครูเนี่ย ไม่เคยสอนแบบนี้มาก่อน เมื่อจะเปลี่ยนให้ครูมาสอน โดยวิธี Active Learning ครูก็ต้องเหนื่อยขึ้นหนักขึ้นทำการบ้านมากขึ้น ต้องมีความเข้าใจมากขึ้น การมีโค้ชหรือพี่เลี้ยงจึงจำเป็น สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนี่แหละจะเป็นโค้ชได้เป็นเป็นอย่างดี อันนี้เป็นปัญหาและอุปสรรคของ Active Learning ประการที่หนึ่งคือเรื่องของครู ประการที่สองก็คือเรื่องของหลักสูตรหรือตำรา <coughs> ที่จะนำมาใช้ในการเรียนการสอน เมื่อเป็น Active Learning เสร็จแล้วตำรามันก็จะไม่เขียนเหมือนกับที่เราเคย เคยเห็นหรือเคยใช้ มันก็ต้องเป็นตำราแบบใหม่ หลักสูตรก็ต้องเป็นหลักสูตรอีกแบบหนึ่ง ความยากลำบากประการที่สามก็คือผู้เรียน จะต้องมีความพร้อมที่จะรับการเรียนแบบนี้ไป แล้วก็ประการที่สี่ก็คือผู้ปกครองเองก็จะต้องเข้าใจด้วย ถ้าหากว่าเด็กกลับมาบ้านแล้ว เด็กไม่ทำการบ้าน แบบนั่งโต๊ะแล้วก็นั่งเขียนอะไรต่ออะไรเหมือนเมื่อก่อน แต่เด็กจะเข้าครัว เด็กจะไปออกกำลัง เด็กจะไปทำอะไรก็ตามที่เป็นการปฏิบัติเพื่อจะได้นำไปแสดง ในห้องเรียนในวันพรุ่งนี้ ผู้ปกครองจะต้องเข้าใจจะต้องส่งเสริมจะต้องให้ความร่วมมือ จะเป็นเหมือนครูไปด้วยอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นทุกคนจะต้องมีความพร้อมมันถึงจะเกิดระบบ Active Learning ที่สมบูรณ์ได้
ของการคาดหวังว่ากระบวนการ Active Learning ของการศึกษาไทยเนี่ยมันน่าจะครอบคลุมทั่วประเทศเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมคะ
เอ่อผมคิดว่า อันที่หนึ่งคงเป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ อันที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าเอ่อครู โรงเรียนทุกแห่ง ก็มุ่งมั่นที่อยากให้เด็กมีคุณภาพ เพียงแต่ให้มีเป้าหมายและทิศทางที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็มีการเทรนสร้างความเข้าใจ ช่วยการโค้ชให้โรงเรียนเนี่ยขับเคลื่อนได้ เท่านั้นแหละฮะก็ก็จะขับเคลื่อนได้โดยเร็วนะฮะเพราะว่าเอ่อที่แท้แล้วเนี่ยเราปรับเปลี่ยนแค่ตัวกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดที่จะทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยบรรลุเป้าหมายหลักสูตรทุกทุกเป้าหมาย ถ้าหลักสูตรเนี่ยไม่มีกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเด็กจะไม่บรรลุแม้แต่เป้าหมายเดียวนะครับและกระบวนการเรียนรู้นี่เองที่จะทำให้เด็กเนี่ยนอกจากบรรลุเป้าหมายตามหลักสูตรแล้วยังเกิดผลผลิตนะฮะมีร่องรอยหลักฐาน ซึ่งออกมาใช้กับการประเมินที่เป็นมาตรฐานสากลที่เรียกว่าประเมินตามสภาพจริง นะครับทีนี้ถ้าเด็กประเมินผ่านแบบนี้แล้วเนี่ย การวัดผล วัดความรู้ระดับชาติหรือระดับสากลก็ดีไม่ว่าโอเน็ตพิซ่าเนี่ย ก็สามารถทำได้ทันทีโดยที่ครูไม่ต้องมาเตรียมใหม่เพราะว่าตัวเราวัดตัวชี้วัดเอามาวัด นะวัดผลระดับชาติแต่ตัวชี้วัดมันอยู่ในกระบวนการหมดแล้วเด็กเข้าใจทะลุปลุกโป่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้จึงจึงจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะฮะทำครั้งเดียวแต่ว่าเกิดผลทุกด้าน คุณภาพของโรงเรียนก็สูงขึ้นเป็นมาตรฐานระดับ ชาติระดับสากลได้เลยนะฮะและไอกระบวนการเรียนรู้นี่เองที่เอามาใช้ทำผลงานวิชาการให้เห็นร่องรอยการเตรียมสร้างนวัตกรรมของครูไปสู่นวัตกรรมของเด็กนะฮะใช้ร่องรอยที่ครูสอนเด็กเนี่ยพัฒนาเด็กมาเป็นผลงานวิชาการซึ่งในขณะนี้เนี่ยการทำผลงานวิชาการแบบ พี เอ ก็ใช้ตัวเดียวกัน เท่ากับว่าทำครั้งเดียวได้ทุกเรื่องไม่ไม่มีการแยกส่วนเลยนะครับเพราะหลักสูตรตัวนี้จะทำให้เด็กเราเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยไปถึงสมรรถนะได้หมดเลย เพราะการฝึกฝนสมรรถนะทั้งหลายเนี่ยทักษะทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการทำซ้ำแล้วซ้ำบ่อยๆนะในทุกกิจกรรมในทุก กลุ่มสาระการเรียนรู้เด็กก็จะมีพัฒนาความสามารถในการแสดงออกในขั้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งทำเป็นโดยไม่รู้ตัวหรือคิดเป็นแก้ปัญหาเป็นโดยไม่รู้ตัวอันนี้แหละครับที่เรียกว่าสมรรถนะครับ
ค่ะ
ครับ
หนักใจไหมคะกับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น ว่าอาจจะทำให้ Active Learning เนี่ยในเรื่องของการเรียนรู้นี้อาจจะไปไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ตรงนี้เรามีส่วนรองรับหรือว่ารองรับปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็ ตรงนี้ตอนนี้มีส่วนครับเพราะว่าเรากำลังออกแบบเอาเนื้อหามาออกแบบนะฮะให้เป็นวิธีเรียนรู้เพราะพัฒนากระบวนการคิดตลอดเวลาเพราะถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะเรียนแบบซูมหรือออนไลน์ก็ดีนะแต่เด็กจะถูกพัฒนาการคิดตลอด นะถึงแม้ว่าจะไม่ไม่เด็กจะไม่ได้ onsite ทีเดียวเนี่ยเอาไว้ onsite ทีหลัง แต่การคิดเชิงระบบเนี่ยมาค่อนทางแล้วนะฮะเพราะเราจะมีการพัฒนาอย่างเงี้ยต่อเนื่องเป็นพื้นฐานก่อนที่จะนำไปสู่การลงมือทำ ก็คือพิสูจน์ในสิ่งที่คิดไว้นั่นเอง ว่าที่คิดไว้นั้นทำแล้วเกิดผลตามที่คาดหวังไว้หรือไม่ นะแล้วจะนำไปสู่การแก้ปัญหาพัฒนาต่อไปครับ